ขอบคุณเสียเด่นครับคนบ้าปลูกต้นไม้วันนี้มาเป็นผู้รักษาประตู ดูไปน่าจะเข้าชิงที่หนึ่งหรือเปล่า กลุ่มสองก็จะเข้าชิงที่หนึ่งเหมือนกัน นะครับตรงนี้วัดดวงกันเอาวัดฝีมือกัน วันนี้ครูออสส่งเข้าประกวด3คนด้วยกันครับวันนี้ กรรมการพร้อมครับเพราะว่าเลยเวลามาแล้วเดี๋ยววอลเลย์บอลหญิง นัก กลุ่มสี่เสียดางอาชีพลูกละร้อยอบต กลุ่ม3ด้วยกลุ่ม4กลุ่ม5ชกอันนี้เป็นเรื่องใหญ่ วอลเลย์บอลหญิงนะครับ คู่แรก จะเป็น กลุ่ม4พบกลุ่ม3ตะกร้อเราเอาช่วงบ่ายก็ได้นะครับตะกร้อ5กับ6นะครับ นะได้แจ๊เอ็กคิดอันนี้จอมูโอ้ย1กับ6สลับเนาะ เป็น1กับ6นะครับวอลเลย์บอลคู่แรกนะครับ แต่ว่าถ้าเล่นได้เล่นเลย นะครับตะกร้อ
เว็บทำกี่ประตูแล้วปีนี้
กลุ่ม 4เสียดังอัดฉีดลูกละร้อย
ยิงทุกแมตช์ไหมเนี่ย
นักกีฬา ทั้งสองทีม
เชียร์ข้างไหนพี่ดาววันนี้
เชียร์ทั้งสองข้างกันแหละแต่ใจก็อยากชนะอยู่ แต่ราคาต่อ
พรุ่งนี้
เชื่อมสัมพันธไมตรีครับ
รองมันไม่ได้แหละ
พรุ่งนี้พ่อบ้านเจอกัน
กีฬาสามัคคี
บ้านเดียวกันบ้านเดียวกัน
พ่อบ้านพรุ่งนี้
ของบ้านให้กับ ใบเหลืองด้วยนะครับใบเหลือง 30 บาท
ไหนพี่ศักดิ์วันนี้ได้เตะไหม วันนี้เตะของ
ใบแดง50 บาท
กลุ่มหก อ๋อเจอกับกลุ่มหนึ่ง
นะครับสำหรับวันนี้
โอ้โหกลุ่มหนึ่งนี่เล่นดีมากเลยนะเจอพี่ชายตัวเองหรือเปล่าในกลุ่มหนึ่ง พี่ศักดิ์กลุ่มหกนะพี่น้อง
เป็นรอบรองชนะเลิศทีมไหนชนะเข้าชิงที่1แพ้ชิงที่3พรุ่งนี้ นะครับ
ใครน่ะ พ่อนึกว่าไอ้แฟรงค์ ใครนี่แม่ ไหนเปิดหมวกหน่อยสิ
อะไรอยู่
ใครโอ้เอ
ไอ้แฟรงคอมันยังแหวกคอแกกอย่างนี้อยู่เลย
เอ
ไอ้ล่อมพามาบอก
มา
อ
ไปเรียกตะกี้เอง
ไอ้เรามัน
ไปเรียกที่บ้านเอง
จะเอจะเอ
หนูว่าไปเรียก
ทำอะไรอยู่ หัวเขามา
เข้ามา
หัวเข้ามาเนาะ
เขาก็เลยหนักน้อย
เมื่อคืนผัวเขาซื้อสปายให้3 ขวดบอกว่า2 ขวดไม่ถึงเขาอะ
อ้าว
นักกีฬาสองทีมครับ
กองเชียร์กองเชียร์พูดยังก็เห็นเหตุการณ์เนาะ
รออยู่รอนักกีฬาอยู่ไม่เป็นไร โอเคแล้ว อาจจะกรอบกลุ่มสามมา